แล้วสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมก็จะมา เอ่อเรียกว่าฉลอง สองพัน Subscribe นะครับผม นะฮะแจกประตูนะฮะ แจกประตูนั่นเองอ่าเดี๋ยว นะฮะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะฮะโอเค ได้ลงคลิปไปแล้วด้วยนะฮะคลิปห้าสิบทูนะ วันนี้นะฮะก็จะมาเล่าประวัติ Rov ว่าเป็นมายังไง นะครับฉลองแจกของก็นั่นแหละฮะห้าสิบทรูไปแล้ว วันนี้ก็ จะมาเล่าประวัติกันนะฮะ ประวัติ Rov นะผมก็เริ่มมาจาก การที่ ได้ดู วี อาร์ โซ ครับผมแล้วก็ได้ไปรู้จักกับเมย่า นะฮะ แล้วดู วี อาร์ โซ แล้วก็คุยกับเมย่าอยากทำคลิปแบบนั้นบ้างจังก็ทำมานะครับทำเสร็จปั๊บนะฮะผมก็เรียกว่าแบบ ตั้งชื่อแบบไม่รู้จะชื่ออะไรดีนะฮะดู วี อาร์ โซ มา ตั้งชื่อ วี อาร์ โซ อะไรอย่างนี้ก็ตอนนั้นก็คิดไม่ออกเลยทำลง YouTube ไม่เป็นตัดต่อไม่เป็นด้วย ก็เรื่องอะไรมาไม่รู้ก็คิดออกกับเมย่านะฮะผมก็คิดออกว่า Rov ดีไหมเมย่าบอกเออก็โอนะอะไรอย่างนี้ก็เลยใช้มานะฮะ แล้วมีคลิปที่ก่อนผมยังลง YouTube ไม่เป็นมีคลิปคลิปหนึ่งด้วยนะฮะคลิป สองคลิปนะฮะคลิปสองสามคลิปนะแต่ผมลบไปแล้ว เพราะว่าที่ผมไม่เอาลงเพราะว่า ตอนนั้นผมพูดบอกว่าสปอนเซอร์คืออะไรนู่นนี่นั่นสมมุตินะสปอนเซอร์คือเลอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วผมไม่มีสปอนเซอร์ก็เลยคลิปนั้นไม่ได้เอาลงนะฮะคลิปพวกนั้นไม่ได้เอาลง นะครับผมแล้วก็ ผมได้ไปเที่ยวภูทับเบิกครับไปเที่ยวเขาค้อกับภูทับเบิก เขาค้อไปอยู่กับปกติแล้วก็เจอในแกลเลอรี่มี สัญลักษณ์ YouTube อยู่นะครับผมก็เลยอัดคลิปที่ภูทับเบิกกับผม ปื้อเข้ามาอัดหลายๆคลิปเลยตอนนั้นตัดต่อไม่เป็นด้วย ก็กลายเป็น Rov อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่นะฮะเพราะตัดต่อรวมกันไม่เป็นนะฮะก็นั่นแหละครับรวมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ ตัดต่อไม่เป็นกลับบ้านมาปั๊บผม กลับบ้านมาดูลองดูปั๊บใช่ครับผม ลองดูปุ๊บลง YouTube เป็นปั๊บ โทรบอกเมย่าเมย่าลง YouTube เป็นแล้วเมย่าบอกอืมอืมอย่างนี้ไปนะฮะแล้วก็ทำคลิปมา อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปเรื่อยๆ อี พี อะไรต่อไปเรื่อยๆกับถ่ายกับเมย่านะฮะ แล้วมาถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้ Rov อยู่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม เออตอนแรกเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงคือตอนแรกนะฮะ ก็คือ ใบยินดีต้อนรับสู่รายการ Rov นะฮะแต่ตอนนี้ก็เป็น BAIMAI ROV Channel นะครับผมเมื่อก่อนมีแค่ Rov เท่านั้นเอง นะครับผมแล้วก็ใครอยากรู้คลิปเก่าๆนะฮะที่ผมเล่าให้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ ก็สามารถเลื่อนไปดูได้เลยฮะสี่ร้อยกว่าคลิปอะเลื่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เลื่อนไปได้เลย นะครับผมนั่นแหละ จะได้ดูคลิปแรกๆของผมเลยนะฮะ เรียกว่าคลิปแรกแรกคลิปแรกเลยก็เรียกว่าได้นะฮะ ลองไปดูกันนะครับผม อ่าจบประวัติ Rov ไปแล้วนะฮะ ชื่อ Rov เป็นมายังไงอะไรยังไง มาถึงทุกวันนี้แล้วนะครับ เออว่าคนอื่นทำไม subscribe ขึ้นเร็วเหรอคะมาไม่ถึงปีทำไม subscribe ใกล้ผมแล้วหรือแซงผมไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกผมทำรายการแบบไม่มีคนดูวันหนึ่งก็มี วันหนึ่งมีสองวิวนะฮะ อืมบางวันไม่มีคนดูเลยนะฮะ ตอนเริ่มมา cast เกมนั่นแหละครับ ก็เริ่มมีคนดูคนดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเพิ่งมาดังตอน cast เกม แต่ก็ยังไม่ได้ดังมาก คนอื่นเขาเริ่ม cast เกมเลยไงเขาก็มีคนดูเยอะด้วยนะฮะ ก็เลยนั่นแหละ subscribe ขึ้นเร็ว ผมเริ่มมาจากรายการปกติมากๆ ปกติแบบ เลื่อนไปดูเลยไม่ไม่น่าดูเลย ไม่น่าดู นะครับผมเย้ สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ขอร้องครับกด subscribe ให้หน่อยนะครับเพิ่งจะ สองพัน เองคนอื่นเนอะ ที่น้อยกว่าผมเขาแซงไป สามพัน หมดแล้วอ่ะ ช่วยหน่อยนะฮะ โอเคแค่นี้ครับ bye bye เฮ้ผมลงทุนไปเยอะกับรายการนะ ซื้อกล้องมาหนึ่งหมื่นซื้อไมค์มาเป็นพันอีก ซื้อโก GoPro กำลังจะซื้อเคยซื้อคล้ายๆ GoPro มาแล้ว นะฮะแต่มันพังไปแล้ว แล้วก็ซื้อคอมใหม่มาอีก นะช่วยกด subscribe ด้วยนะผมลงทุนให้กับรายการมาเยอะแล้วนะ น่าจะเป็นการจ่ายแอปพลิเคชันจ่ายค่าแอปอะไรมาเยอะแล้วเหมือนกัน นะฮะช่วยผมหน่อยนะฮะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเย้